สวีดัสสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ก็ตอนนี้คุณกำลังรับชมรายการ HERMOY Family นะครับรายการที่เอ่อไม่ได้ HERMOY ตามชื่อนะครับ ก็ อืมเป็นรายการที่ตั้งว่า Family แต่ไม่มีคนลงคลิปอยู่คนเดียว เออไม่คืออะไรนะครับ ก็ช่างแม่งนะครับ คือวันนี้ผมจะมาเล่นเกม เกมนี้กันนะครับผม ก็เกมนี้มีชื่อว่า Dead World นะครับผมก็ เป็นเกมใน Play Store นะครับ เป็นเกมแนว Survivor นะครับ ก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่า ก็ New Game โอเคครับผมเคยสร้างเซฟนะครับ ก็เคยคือผมเคยเล่นไปแล้วนะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะครับ เริ่มเล่นใหม่ไปเลยนะครับ ผมก็ไปสำรวจมาเล็กน้อย กูกดจังวะเนี่ย ครับ ก็กดล้อหนึ่งอ่า นี่คือ ก็จะมีการเอ่อบอกสอนอะไรเกี่ยวกับหลายๆอย่างนะครับ ก็ นี่ก็ ไม่ได้ลงคลิปกันนานเลยนะครับ ก็จะมา ลงคลิปกันหน่อยครับ ก็เลยหยิบเกมนี้มาเล่นกันนะครับ อ่า เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ ก็ตอนนี้ได้ยินแต่เสียงน้ำก็ ตัวเกมไม่ขึ้นสักที โอ้ ที่ที่ไหน โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับภายในเกมกันแล้วนะครับ ก็ ครับการ Survivor อย่างอย่างแรกเลยครับ ก็คือตัดต้นไม้ครับอุ้ยโหสัตว์ กูตกใจกระเป๋าโผล่ขึ้นมา โอเคครับก็ นี่ครับมีมีดโอ้โหช่วยโอ้กระตุกกระตุกครับก็อาจจะมีการแหลกหรือการกระตุกบ้างก็ขออภัยนะครับ ก็ เกมนี้อาจจะดูแบบเหมือนไม่มีอะไรนะครับ ก็ไม่มีอะไรจริงๆนะครับ ก็กูจะพูดทำไม <laughs> ไม่ใช่นะครับ ก็ เกมนี้ครับผมลองสำรวจมาแล้วเกือบประมาณครึ่งเกาะได้มั้งครับก็อาจจะมีการกระตุกอะไรบ้างก็ต้องขออภัยกันด้วยนะแอปอัดผมนะครับ ก็ไม่ได้ ดีเลือดประเสริฐสีหรือ อะไรแต่แรงแต่แรง <laughs> แต่อย่างใดนะครับ ก็ โทรศัพท์ก็กากๆนะครับ ก็ตอนนี้ นะครับทำอะไรก็กากไปหมด โอเคนี่ก็คือ จิ้มกระป๋องนะครับอ่าเก็บไว้นะครับ ไว้เล่นตอนยามกลางคืนนะครับยามเหงาๆนะครับไม่ใช่ คือเศษไม้นะครับ วูดนั่นเองนะครับ วูดนะครับบวกหนึ่งนั่นเองครับนี่ข้างบนนะครับก็จะมี หลอดหลอดเออหลอดเลือดนะครับ หลอดการหิวน้ำนะครับ อืม แล้วก็มีหลอดอาหารนะครับ แล้วก็ เออเป็นรูปสายฟ้านี้คือเอ่อ ความคล่องแคล่วว่องไวหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจ ถ้าเกิดว่าหมดแล้วเราอาจจะแบบเหนื่อยนะครับ อะไรประมาณนั้นนะแต่มันหมดยากนะไม่เป็นไรครับ เป็นปัจจัยหลักนะครับ เราเข้าไปดูกันนะครับ ว่าของตอนนี้เรามี อ่าเมื่อกี้เราเก็บโคโคนัทมานะก็คือ น้ำมะพร้าวครับเอ้ยลูกมะพร้าวนะครับ แล้วก็กินมันจะเพิ่มน้ำนะครับ หลอดสีฟ้านะครับ ก็ นะครับจัดไปชุดใหญ่ไปกระพริบ แล้วตอนนี้เราก็ตัดไม้ไปก่อนนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเสียงเกมเบาหรือเสียงผมเบาอะไรก็ คอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ ก็เกมนี้ใครที่เล่นแล้วก็มีอะไรนะครับ ผมก็คราฟไม่ค่อยเป็นนะครับ ตอนนี้โอเค ต้นไม้พัง ผมไม่เกี่ยวนะครับ ผมไม่เกี่ยว โอ้โหคนนะ ทำไมลูกมะพร้าวมันตกไปอยู่ตรงนี้วะ ทั้งๆที่ต้นไม้แม่งเอ็นฝั่งนู้น ครับ เกมนี้ผมก็ชอบ ผมติดใจอย่างนึงก็คือแสงเงาครับ แสงเงาเกมนี้สุดยอดมากครับ อื้อหือกระตุกด้วย นะครับ แสงเงาเกมนี้สุดยอดมากดูครับ โอ้โห มีนกบินด้วย แบบเป็นโลกแห่งแห่งความฝันกันเลยทีเดียว อันนี้อะไรเนี่ย เจ้าโป๊ จะไปไหนฮะ อืมจะไปไหน ฝันไม่ง นี่ โอ้ ปูแม่งโดนมีดเฉาะทีเดียวก็ตาย อ่า กด คือการกดไปที่รูปมือข้างล่างนี้ครับ ก็คือการเข้าไปดูแบบแงะตัวปู ดูในตัวปูอะไรประมาณนั้นครับ ก็ ก็คือ มันจะมีเนื้ออยู่นะครับ หนึ่งชิ้นนะ ก็เก็บไว้นะครับ เมื่อยามเราหิวนะครับ ก็สามารถรับประแดกได้นะครับ อ่า นี่คือหินนะครับ สโตนนั่นเองนะครับ ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่า <laughs> ใช้มีดเฉาะก็สามารถทำให้หินแตกได้นะครับ เป็นไปได้เลยทีเดียวเชียว นี่ครับ โอ้ แตกแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเราคราฟอะไรได้หรือยังนะครับ ส่วนนี้คือช่องคราฟนะครับ ก็จะมีอะไรบ้านเบอร์ อ้าว หาย ก็จะมีบ้านนะครับ ของประดับอะไรต่างๆ นานามากมายไก่กองไปหมดนะครับ ก็เราจะมาดูกันดีกว่าว่าเราจะคราฟเอ่ม ขวานนั่นเองนะครับ ก็ มันต้องการเชือกครับ เชือกสองอันนะครับ นี่รูปเชือก เชือกก็ต้องการอะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นต้นไม้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นี่ครับต้นนี้หรือเปล่า เนี่ยใช่ครับ แล้วก็ตัดไปนะครับ ไปคราฟเป็นเชือกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ ก็เออได้เชือกมาแล้วนะครับ ก็ มาครับ เราก็จะมาครับ ขวานกันนะครับผม แต่ว่าขวานนี้อาจจะ เปราะบางนะครับ ก็ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกินนะครับ ก็ไม่รู้สินะนะครับ ก็ตอนนี้ อุ๊ย ต้นอะไรอ่ะ อ๋อ เหมือนจะเป็นต้นผลไม้อะไรสักอย่าง อ้าว มีชื่อแสดงว่าต้องเก็บได้สิ เก็บได้ไหมเนี่ย อ๋อ เก็บได้แล้วครับ โอ้ เอามาเดียวพอ นะครับ เดี๋ยวผมขอลองสำรวจนะครับ ก็ตอนนี้เริ่มมืดแล้วด้วยนะครับ ตอนมืดนะครับ ว่าเกมนี้เขาบอกว่าน่า น่าจะน่ากลัวมากครับ ผมอาจจะสร้างบ้านตรงนี้ดีไหม ผมยังไม่กล้าเข้าไปข้างในนะครับ กลัวมันจะมี สับปะรวยหัวขาดนะครับ นะ อย่าผวนนะ เดี๋ยวมันจะทุเรศทุรังทุเรียนนะครับ อ๋อ เจออีกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเฉาะไปเลยแล้วกัน โอเคครับ เดี๋ยวผมขอกิน โคโคนัท โอเค แล้วกูหยิบเบอร์เบอร์รี่มาทำไมวะเนี่ย มันคือเบอร์รี่หรืออะไร ผมก็ไม่น่าไม่มั่นใจนะ ขอเรียกว่าเบอร์รี่แล้วกันนะครับ โอเค ตอนนี้เรา อยู่ไหนวะ โอเค อ้าวยังไม่ได้เหรอ Why ทำไม ครับอีก ได้แล้วมั้งโอเคครับได้แล้ว น่าอันนี้มันจะใหญ่ยาวกว่านะครับก็อดทนนะครับใหญ่ยาวนะครับแข็งแรง สุดยอด โอ้ โอ้ตรงนี้ สัตว์ป่าเยอะจัง เดี๋ยวเราจะอยู่พักที่นี่สักคืนนะครับผมเดี๋ยวเราจะดูก่อนว่าครับกองไฟได้หรือยังนะครับเดี๋ยวกองไฟมันอยู่ช่องไหนวะ น่าอยู่ช่องนี้นะครับ อ๋อช่องแรก อ่าเอิ่มต้องการสโตนแม่ยอดแล้วกูวิ่งมันซะไกลเลย เฮ้ย โห คุณผู้ชมครับเมื่อกี้คุณผู้ชมได้ยินเหมือนผมหรือเปล่าครับ มันเป็นเหมือนเสียงหมาหอนนะครับแต่ว่าเอิ่ม นั่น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  ไอ้เคี้ยเกมมึงหลอนนะเนี่ย ไอ้สัตว์กูไม่ได้มาเล่นเกมผีกูเล่น survival ไอ้แม่ยอด มันดังมันดังอยู่ตลอดนะครับตอนนี้ ก็ช่างแม่งนะครับ ผมไม่แคร์ครับกูจะมาเก็บ stone ในสัตว์ กูฆ่าไม่ให้หมดเลยหมาป่าเนี่ย ครับก็เนี้ยเรามาเจอ stone แล้วครับก็ คุณผู้ชมอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงในเกมเท่าไหร่นะครับก็เพราะว่าเอ่มผมใส่หูฟังนะครับผม ก็เลยเสียงอาจจะนี่ครับครับได้แล้วครับรีบวิ่งกลับบ้านดีกว่าไหม โอเคได้แคมป์มาแล้วแคมป์แคมป์เพลิง อ๋อนี่ก็ข้างล่างก็สามารถหมุนหมุนหมุนได้ทำไมหมุนไม่ได้วะ ช่างแม่งนะไม่หมุนครับกดรูปดาบนะครับเพื่อวางลงไปนะครับ แต่ไฟยังไม่ขึ้นมานะครับมันก็เหมือนแบบใน Minecraft นะครับมันเหมือนกล่องเผานั่นแหละครับ เพียงคุณใส่ไม้ลงไปนะครับแล้วก็ตามด้วยเนื้อนะครับเนื้อนั้นที่ผมได้มา แล้วกดสตาร์ทนะครับอืมสตาร์ทฟรีซะด้วยนะแหมมันจะเขียนทำไม นะครับก็อ่าเรามีแสงสว่างแล้วนะครับ โอ้สุดยอดเลย ไอ้เหี้ยนี่หมาป่าหรือเปล่านะ หมาป่าหมาจิ้งจอก โอ้เกมนี้สุดยอดครับ นี่ครับไม่ร้อนครับสุดยอดไปเลยครับ เดี๋ยวเราโอ้ยน่าหันเร็ว เอ้า เดี๋ยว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  ขนลุกขนลุก โอ้ยไอ้เหี้ยฟ้าผ่า โอ้เชด โอ้ฝนตกครับคุณผู้ชม เกมนี้บอกได้เลยว่าผู้เล่นที่เล่นนี่ต้อง ขนตูดลุดขนตูดลุด ตูดลุกครับก็คือแบบกราฟิก มันอาจจะไม่ค่อยภาพแบบอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่ว่า โอ้โหเสียง ระดับ เอช ดี นะครับช่องเจ็ดสียังชิดซ้ายโอ้ นะครับที่ผมตัดมาเมื่อกี้ก็คือกองเศษไม้นะครับเอาเคี้ยไฟดับ มันเกี่ยวได้เหรอ อ๋ออาจจะเผาเนื้อเสร็จแล้วนะครับ มีผมขนลุกขนลุกเหมือนเหมือนผมได้ยินเสียงซอมบี้ครับ โอ้ โอ้เชิด นะตอนนี้ผมไม่สนใจอะไรแล้วผมขอ ผมขอไปดูก่อนว่าคราฟบ้านได้หรือเปล่า นะครับเดี๋ยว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  กูขนลุกทุกทีเวลาฝนตก โอ้โหกูเดินถอยหลังแป๊บ เฮ้ยเฮียผีผีไอสัตว์ตัวเฮียอะไรวะโอ้ โอ้โอ้ my god แม่งแม่ง drop แม่ง drop ผีวัวควาย เอ้ยเอ้ย เอ้ย อะไรวะใครวะ ไอ้เฮียผีแม่งเกิด ต่อยพ่อกูเปล่าเดี๋ยวเหอะ คุณผู้ชมว่าผมจะกล้าไปฟันมันไหมครับ บวกไหมครับ โอ้โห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  ขี้ขวาขี้ขวาเสียงมึง กินปากไม่ใช่เรื่องตลกไอ้สัตว์ ไม่ยอด อ๋อเอาดิมึงกัดกูไม่ได้ กูก็ตีมึงไม่ตายเอาสิเอาสิไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์กูไอ้สัตว์อยู่เงี้ยแหละมึงอย่าอุ้ยอย่าอย่าโด เฮ้ย ผมฆ่าผีตายเป็นครั้งแรก ขนตัวได้ด้วย โอ้ สุดยอดครับ ก็โอ้สยดสยดสยอง สัตว์ต่อยไหมต่อย เอาไหมอ่ะเอาเปล่า ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ตรงนี้ไม่ปลอดภัย ไอ้เหี้ย กูว่าแล้วมันเสียวๆอะไร โอ้โหเสียงนี้มาแบบ เอช ดี เลยครับ ได้อะไรมาวะ มันจะเป็น เศษกระดาษทิชชู่นะครับที่ผีมันชีวิวไว้นะครับ โอ้ย ผมฆ่าผีตายเป็นครั้งแรกเนี่ยบอกตรงเลย ครับเราต้อง save ไปก่อนนะครับนี่ครับถ้าเราไม่ save นะครับเรา จะเข้ามาเล่นเกมนี้แล้วมันจะ อยู่ตอนแรกนะครับผมก็ save ไว้ก่อนดีกว่านะครับก็สำหรับ part นี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ไปศึกษามาก่อนนะครับก็ ผีนี่แม่งเกิดมาได้ไงวะ เหมือน Minecraft เหรอจะมี creeper ป่ะวะ นะครับก็สำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ครับ Subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ อย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะครับ บาย